ส่วนพยานที่เป็นตำรวจของโจทก์นะฮะก็ต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังเนื่องจากพยานเบิกความตอนตอบคำถามค้านสอดนะเอาใหม่เนื่องจากพยานเบิกคำตอบถามเดี๋ยวนะเนื่องจากพยานเบิกความตอบคำถามค้านสอดคล้องกันว่าในระหว่างการดำเนินคดีกับจำเลยนั้นความจริงพยานต่างเห็นว่าพยานหลักฐานไม่พออาทิเวลาตำรวจคนนั้นมาพูดจำได้ไหมมึงเชื่อตำรวจคนเดียวแล้วบอกว่าจำได้ไหมท่านทักษิณยกมาบอกว่าขนาดตำรวจที่มาฟ้องผมมันยังบอกว่าผมก็ไม่อยากฟ้องหรอกเพราะเพราะพยานหลักฐานมันก็ไม่พอแต่ผมต้องมาฟ้องเพราะมันเป็นเรื่องการเมืองอ้าวเพียงที่ทำไมมึงไม่คิดว่าอ้าวเขาอยู่ใต้อำนาจใครหรือเปล่ากูก็ไม่เข้าใจสักกูต้องบอกว่าเดี๋ยวมึงคอยดูผู้พิพากษาคนเนี้ยเดี๋ยวมึงคอยดูว่าจะมีคนขุดกันแหลกเลยเดี๋ยวมึงคอยดูนี่ผมพูดจริงแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะขุดได้เขาขุดได้ว่าคุณเป็นใครจบอะไรยังไงลูกใครพ่อใครแม่ใครเขาขุดได้ถามว่าไปละเมิดเขาไหมไม่ก็เป็นข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงเขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายคุณก็เขาก็พูดเขาก็บอกเขาคนเนี้ยคนเนี้ยเป็นคนยกฟ้องคดีทักษิณมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับคดีพรบเอ่อคอมพิวเตอร์ So what เขาทำอะไรเธอเหรอเขาทำอะไรเธอไม่ทำอะไรเธออ่ะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่บอกว่าเอ่อเขาก็เลยบอกว่าบุคคลที่นำมาเผยแพร่ซึ่งเป็นคนที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอมาตั้งแต่แรกก็ล้วนเข้าใจตรงกันว่าจำเลยให้สัมภาษณ์โจมตีการยึดอำนาจและรัฐประหารโดยพาดพิงถึงสุเทพกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และองคมนตรีเท่านั้นเขาสรุปแบบนี้เว้ยเขาบอกว่าเนี่ยที่สุเทพด่าเออพูดผิดที่ทักษิณด่าเนี่ยไม่ได้ด่าเจ้าอยู่หัวคือด่าพวกที่ยึดอำนาจแล้วก็ด่าพวกทำรัฐประหารแล้วก็ด่าสุเทพแล้วก็ด่าทหารผู้ใหญ่และด่าองคมนตรีแต่เมื่อกี้มึงพูดถึงวังอะวังคือใครแล้วก็บอกว่าวังสนับสนุนให้ทำรัฐประหารอะไรประมาณนี้ก็ผมบอกต้องไปอ่านใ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 นสิ่งที่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ยากหรอกที่จะกลับไปหาเอ่อไอ้คลิปที่มันเขาเขาให้สัมภาษณ์นั่นนะครับลองไปดูได้แล้วจริงๆแล้วผมบอกว่าถ้าศาลเนี่ยจะมีความลึกสักหน่อยนะแล้วไปดูพฤติกรรมของทักษิณที่ผ่านผ่านมานะครับแล้วไปดูว่าตอนที่ทักษิณให้สัมภาษณ์ที่ทอมเพลตเอาไปเขียนหนังสือเรื่อง Conversation with ทักษิณนะครับ Conversations with ทักษิณศาลไปอ่านซะศาลอ่านภาษาอังกฤษออกไหมอ่านอ่านไม่ออกไปดูที่อาจารย์สมสมเกียรติเขาแปลไว้ก็ได้ครับสมเกียรติเหล่าวิมลเขาแปลไว้แล้วครับผมว่าไม่หรอกคือผมบอกว่าไม่หรอกประเทศไทยมันไม่ได้ล่มสลายภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้หรอกครับแต่เนี่ยมันคือสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของคนผมพูดจริงๆการที่คนทั้งคนจำนวนเยอะแล้วกันผมใช้คำว่าคนจำนวนเยอะจะมองว่าทักษิณพูดแล้วหมิ่นพระบรมราชานุภาพได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่น้าโต้งกับน้าเหลิมแต่มันมีคนอื่นๆอื่นๆๆอีกมากมายถามว่าทำไมเขาคิดแบบนั้นเขาคิดเพราะอะไร เขาคิดเพราะเขาอยากจะคิด หรือเขาคิดเพราะมันมีมูลเหตุให้คิด หรือเขาคิดว่าเขาดูจากพฤติกรรมของทักษิณ ผมว่าสิ่งเหล่าเนี้ยไม่เป็นไร คือผมเข้าใจเวลาศาลเขาตัดสินเนี่ย เขาจะตัดสินโดยตัวบท มันจะมีตัวบท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่อย่าลืมว่าศาลไม่สามารถจะ ห้ามการความคิดของประชาชน ศาลไม่สามารถจะห้ามความเข้าใจความรู้สึกของประชาชน หรือว่า perception ที่ประชาชนมีต่อศาลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ ไม่มีทาง คือโอเคศาลมีสิทธิ์ตัดสินก็ตัดสินไปไม่มีปัญหานะครับ ในนามของในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยซ้ำไป ก็ทำไปไม่มีปัญหา แต่คุณจะไปห้ามคนว่าต้องคิดเหมือนศาลไม่ได้ เขาไม่คิดเหมือนคุณก็ได้ แต่เขาไม่ ไม่มาบอกว่าศาลตัดสินด้วยความไม่ยุติธรรมอะไรเขา คือเขาไม่ได้มาหมิ่นประมาทศาลแล้วกัน เพราะฉะนั้นผมว่าเดี๋ยวรอดูเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวรอดูเรื่องนี้ว่ามันจะมีอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีใครไปคุ้ยไปขุดไปพบอะไรที่มันมีความผิดปกติ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เรื่องนี้มันจะไม่จบเท่านี้หรอกครับนะ มันจะไป มันจะไปอีกเรื่อยนะ มันจะไปอีกเรื่อย แต่ผมเนี่ยบอกอยู่คำเดียว ผมบอกว่าถ้าคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ไม่เชื่อฟังหรือไม่มีศรัทธา ไม่มีความไว้วางใจ ไม่มี trust ไม่มี belief นึกออกไหม ต่อศาล สังคมไทยจะอยู่ยากมาก จะอยู่ยากมาก แล้วก็จะเกิดอะไรที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดบนสังคมนี้ นี่ผมว่าน่ากลัวมาก